สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเค้กมะพร้าวกันครับ อย่างเค้กมะพร้าวที่เราจะทำกันวันนี้ครับผมจะทำเป็นแบบถ้วยเล็กนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับแจกในช่วงเทศกาลต่างๆที่จะมาถึงนี้เลยครับ เรียกว่าเป็นตัวแทนส่งความสุขแล้วก็มอบความหอมหวานอร่อยให้กับคนที่เรารักเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของตัวเค้กกันก่อนเลยนะครับ อย่างตัวเค้กจะทำเป็นชิฟฟ่อนใบเตยครับ ก็จะมีเป็นแป้งเค้กครับ ผงฟู ไข่ไก่วันนี้ใช้ทั้งหมด 9 ฟองนะครับ นมข้นจืด น้ำใบเตยสำหรับน้ำใบเตยนะครับ ก็ให้เราคั้นแบบข้นๆเลยนะครับ น้ำมันพืช อันนี้แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันที่ไม่มีกลิ่นนะครับ อย่างเช่นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว อย่างนี้ก็ได้ครับ เกลือ และก็นี่เลยครับ น้ำตาลพราว Celebration เมนูเพื่อทุกคนใกล้ตัวครับ อย่างที่ผมเลือกใช้วันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับทำเมนูเบเกอรี่ หรือว่าเมนูที่ต้องการความขาวนะครับ อย่างวันนี้ผมทำเค้กมะพร้าวก็ใช้นี่เลยครับ น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ตาพราวครับ และนอกจากนี้ครับเขายังมีน้ำตาลให้เราเลือกใช้หลายประเภทเลยนะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็แป้งเค้กครับ นี่ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยนะครับ ให้เรานำมาร่อนกันเลยครับ ก็ ผงฟูครับ ใส่รวมกันลงไปเลยนะ เสร็จแล้วก็ร่อนสักประมาณ 1-2 รอบครับ ให้เข้ากันดีเลยนะ อันนี้ก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ไข่ไก่ครับ ให้เรานำไข่มาแยกไข่แดงไข่ขาวจากกันก่อนเลยนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำเป็นแบบเนื้อชิฟฟ่อนครับ แยกไข่แดงไข่ขาวนี่ก็ตามความถนัดเลยนะครับ ใครจะใช้เป็นเปลือกไข่แบบผมนี่ก็ได้ครับ หรือว่าใช้เป็นมือหยิบเอา หรือว่าจะใช้ที่ดูดไข่ก็ได้เช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดแยกไข่แดงไข่ขาวด้วยเปลือกไข่แบบผมก็อย่าลืมล้างทำความสะอาดเปลือกไข่ให้สะอาดดีก่อนด้วยนะครับ ผมถนัดวิธีนี้ ไข่ขาวนี่เราก็ใส่ในโถตีไว้เลยนะครับ ส่วนไข่แดงก็ใส่ชามผสมเตรียมรอไว้เลย แยกเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยครับ อย่างไข่ไก่ที่เรานำมาทำขนมเนี่ยครับ แนะนำให้เราใช้ไข่ที่ใหม่หน่อยนะครับ ขนมเค้กที่เราทำเสร็จแล้วจะได้ฟูนุ่มหอมอร่อยแล้วก็ไม่คาวไข่เลยครับ นี่ครับ เราก็จะได้เป็นไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวที่เราแยกเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเราผสมส่วนของของเหลวลงไปในไข่แดงเลยครับ ก็นมข้นจืดครับ อันนี้ผมชั่งตวงไว้หมดแล้วนะครับ น้ำใบเตยครับ น้ำใบเตยนี่ที่เราคั้นข้นๆเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำมันพืชครับ เสร็จแล้วให้เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยนะครับ ใช้เป็นตะกร้อมือได้เลย นี่ครับ พอเข้ากันดีนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วก็นำส่วนผสมที่เราผสมมาสักครู่ครับ เทใส่ลงไปในแป้งเลยนะครับ แป้งนี้ก็จะมีผงฟูกับแป้งที่เราร่อนรวมกันเรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วยเกลือป่นครับ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเลยครับ ขั้นตอนการคนแป้งนะครับ แนะนำให้เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันให้เร็วๆเลยนะครับ อย่าคนนานเกินไปนะ จะทำให้แป้งเขาเป็นกลูเตนเหนียวขึ้นมาครับ ทำให้เค้กเราหนักแน่นขึ้นมาครับ มันจะไม่นุ่มเท่าที่ควรนะ คนแรงๆเร็วๆได้เลยครับ เนี่ยครับพอสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งนี้ก็ใช้ได้แล้วครับได้หน้าต่างอยู่ในนี้ให้เราพักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลพราวครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นะครับ อันนี้ให้เรานำมาชั่งได้เลยนะครับสำหรับส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะ นี่เลยครับ แล้วก็ให้เรา ตีไข่ขาวเลยครับ วันนี้ผมจะตีด้วยเครื่องผสมเลยนะครับเพราะว่าทำเยอะนะ ใช้เป็นหัวตะกร้อเลยครับ เปิดเครื่องด้วย speed กลางครับ นะครับพอเราตีมาสักครู่สังเกตว่าไข่เริ่มเป็นฟองหยาบๆครับให้เราใส่เป็น cream of tartar ครับอันนี้เกิดใครไม่มี cream of tartar ใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะครับสักประมาณครึ่งช้อนชานะหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้เช่นกันครับเพราะว่าตัวนี้จะมาช่วยทำให้ไข่ขาวเราขึ้นฟูได้ง่ายยิ่งขึ้นแค่นั้นครับแล้วก็ น้ำตาลทรายครับน้ำตาลของพราวนะครับใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนครับตีด้วย speed กลางต่อได้เลยครับ อันนี้เราตีให้ไข่เขา ขึ้นฟูเป็นฟองละเอียดขึ้นมานะครับ นะครับพอเราสังเกตว่าไข่ขาวเป็นฟองละเอียดขึ้นมาก็ใส่น้ำตาลทรายส่วนที่เหลือลงไปได้เลยครับแบ่งใส่2รอบก็พอครับเสร็จแล้วก็เปิด speed กลางตีต่อเนื่องให้ได้ตัวไข่ขาวที่เนียนละเอียดดีเลยนะครับ นี่ครับพอตีใส่ขาวต่อมาได้สักครู่ครับให้เราสังเกตดูนะไข่ขาวเขาจะเป็นเนื้อฟูเนียนละเอียดขึ้นมาครับเนี่ย แล้วก็เราจะต้องตีให้ได้ตั้งยอดอ่อนนะครับอย่างนี้ใช้ได้แล้ว ให้ดูเลยครับ นี่ครับไข่ขาวที่เราตีต้องเนียนละเอียดขึ้นเงาแล้วก็เป็นตั้งยอดอ่อนนี่ครับสังเกตนะครับ ไข่ขาวจะตั้งยอดอ่อนๆได้แต่ว่า ไม่ได้ชี้แข็งนี้ครับนี่จะทำชิฟฟ่อนได้เนื้อนุ่มละเอียดดีเลยครับ นี่ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วให้เรานำไข่ขาวที่เราตีจนตั้งยอดอ่อนครับนำมาผสมกับส่วนผสมของแป้งกับของเหลวที่เราผสมไว้นะครับนี้แบ่งใส่ลงไปเล็กน้อยก่อนครับ คนตะล่อมให้ไข่ขาวกับแป้งเข้ากันดีครับให้เราทยอยใส่ตัวไข่ขาวลงไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งใส่ลงไปรวดเดียวหมดนะไม่งั้นเดี๋ยว ไข่เขาจะคืนตัวครับทำให้เนื้อเค้กเราไม่ฟูเท่าที่ควรครับคนแบบเบามือครับตะล่อมเบาๆแล้วก็ให้ส่วนผสมเข้ากันเร็วๆครับ พอสังเกตว่าเข้ากันดีก็ แบ่งไข่ขาวใส่ลงไปอีกครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันดีเลยครับ พอดีว่าข้างบ้านเขาตัดหญ้าอยู่ไม่แน่ใจว่าเสียงเครื่องมันจะเข้าไปรบกวนหรือเปล่านะครับต้องขออภัยนะ ตะล่อมเบามือเลยครับใช้เป็นตะกร้อมืออย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าใครจะใช้เป็นไม้พายก็ได้ครับตามความถนัดเลยอย่างผมตอนแรกจะใช้เป็นตะกร้อก่อนครับ ตะล่อมแค่พอเข้ากันครับ มาครบเลยครับทั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งจิ้งจกเลยพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันก็ใช้ได้ครับให้เราใส่เป็นไข่ขาวที่เหลือลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ตะล่อมอย่างเบามือครับ คราวนี้ผมจะใช้เป็นไม้พายแล้วครับ ตะล่อมก็กวาดให้ถึงข้างก้นเลยครับ แล้วก็ตะล่อมเพื่อให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีครับ สังเกตดูนะครับ texture ไข่ขาวที่เราตีจะต้องเนียนนุ่มนี่ครับ เป็นฟองละเอียดขึ้นเงาเลย แล้วเวลาที่เรานำมาผสมกับตัวแป้งที่เราเตรียมไว้อะมันจะไม่แตกตัวครับ ไข่ขาวเขาจะไม่คืนตัวง่าย แล้วก็จะทำให้เนื้อเค้กของเราอะฟูนุ่มที่สุดเลยครับ เทคนิคเลยนะครับ ต้องเบามือด้วยนะตอนเราผสม ระหว่างนี้ก็ให้เราวอร์มเตาอบรอไว้ด้วยนะครับ ใช้เป็นไฟบนล่างอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 150-165 องศาครับ แล้วแต่ว่าเตาของแต่ละบ้านนะครับ ต้องสังเกตดูเอานะ เนี่ยครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ เราก็จะได้เป็นเนื้อ batter ของชิฟฟ่อนที่สวยงามนี้เลยครับ นี่นำไปใส่พิมพ์ได้เลยนะ แล้ววันนี้ผมจะอบด้วยถาดขนมครับ แต่นี้จะเป็นถาดขนาด 11x17 นิ้วครับ ก็จะพอดีเตาอบเลยนะ แล้วก็ปูรองด้วยกระดาษไขนะครับ แล้วก็เนื้อ batter ที่เราผสมเลยครับ นี้เทใส่ลงไปได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นแบบถาดใหญ่ครับ แต่ว่านำมาตัดใส่เป็นถ้วยเล็กๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครต้องการจะอบเป็นถ้วยเล็กเลยก็เทใส่พิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำแบบให้มันโชว์เนื้อเค้กสวยๆครับ จะใช้เป็นพิมพ์ใสนะ ก็เลยทำเป็นแบบถาดใหญ่ครับ เดี๋ยวมาตัดแยกเอา ใส่เค้กลงไปเสร็จแล้วก็เกลี่ยปาดให้เสมอเข้ากันทั้งถาดเลยนะครับ เค้กที่เราอบเสร็จแล้วจะได้สูงเท่าๆกันครับ เกลี่ยไปให้ทั่วๆเลย อย่าลืมวอร์มเตาอบรอไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากระแทกพิมพ์เบาๆสัก 2-3 ทีครับ เพื่อไล่เอาฟองอากาศใหญ่ๆออกมาให้หมดนะครับ ท่านี้ก็นำไปอบได้เลยครับ เสร็จแล้วก็นำเค้กเข้าอบได้เลยครับ อันนี้เราใช้เป็นไฟบนล่างอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 150-165 องศาเซลเซียสครับ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะครับ ระยะเวลาการอบก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 นาทีครับ อันนี้ให้เราสังเกตดูเอานะครับ แล้วก็เช็คสุกเอานะครับ อบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเค้กเราสุกดีเลยครับ ตอนนี้ผมก็อบเค้กมาได้ประมาณ 20 นาทีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสุกกันดูเลยครับ วิธีการเช็คสุกง่ายๆเลยครับ ให้เราลองใช้เป็นไม้ปลายแหลมนะครับ จิ้มลงไปดูตรงกลางเค้กนะครับ ถ้าเกิดเค้กแห้งไม่มีเค้กติดขึ้นมาอย่างนี้แปลว่าเค้กสุกดีแล้วครับ ให้เรานำออกมาพักให้คลายความร้อนได้เลยครับ ชิฟฟ่อนของเราหอมฟุ้งสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำเค้กที่เอาออกมาร้อนๆนะครับ กระแทกพิมพ์สักประมาณ 2-3 ครั้งแรงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคครับ จะทำให้เนื้อเค้กของเราทรงตัวอยู่ครับ ไม่ยุบนะครับ อันนี้เทคนิคเลยนะ เดี๋ยวนี้เราพักรอให้เค้กคลายความร้อนดีก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ซอสมะพร้าวครับ สำหรับแต่งหน้านะ มันก็จะมีเป็นมะพร้าวอ่อนครับ นี้มาเฉาะแยกเนื้อกับน้ำไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เป็นมือแมวเนี่ยครับขูดเอาเฉพาะเนื้อไว้นะครับในส่วนของน้ำเราเก็บไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ในส่วนของ หน้าซอสมะพร้าวด้วย ขูดบางๆอย่างนี้ได้เลยครับย้ำเลยนะครับใช้เป็นมะพร้าวอ่อนนะถึงจะอร่อยนะครับเมนูนี้ แค่นี้เลยครับเราจะได้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำซอสกันเลยครับเสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของซอสมะพร้าวอ่อนกันเลยครับก็เดี๋ยวก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะ ก็จะมีเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้เมื่อสักครู่ครับน้ำมะพร้าว กะทิวันนี้ผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับแป้งกวนไส้ เกลือ เนยสดรสเค็ม และที่จะขาดไม่ได้เลยครับก็นี่เลยพราวน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ที่จะมาช่วยเติมความหวานละมุนให้กับซอสมะพร้าวอ่อนของเราเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เราตวงส่วนผสมของแห้งก่อนเลยนะครับก็น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์พราวครับปริมาณของน้ำตาลนี่เราปรับเพิ่มลดได้นะครับขึ้นอยู่กับความหวานของตัวน้ำมะพร้าวด้วยนะครับถ้าเกิดน้ำมะพร้าวมีความหวานก็ให้เราลดปริมาณน้ำตาลทรายลงด้วยนะครับ เกลือครับตามด้วยแป้งกวนไส้ครับแป้งกวนไส้ก็จะมาช่วยเพิ่มความข้นหนืดให้กับซอสมะพร้าวของเรานะครับแล้วก็ให้เราคนส่วนผสมของแห้งน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็แป้งให้เข้ากันดีครับเวลาที่เรากวนไส้มันจะได้กวนได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ตามด้วยกะทิครับ แล้วก็น้ำมะพร้าวครับ เสร็จแล้วให้เรานำส่วนผสมนี้ไปตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับ ก็นำมาตั้งเตาได้เลยครับเปิดเตาใช้ไฟกลางๆได้เลยครับ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีด้วยนะครับตอนแรกนะ สำหรับสูตรนี้จะเป็นรสชาติกลางๆนะครับผมจะทำหวานกลางๆนะใครชอบหวานน้อยหรือหวานมากสามารถปรับเพิ่มรสในส่วนของน้ำตาลทรายได้เลยนะครับ เรียกว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ทานเล่นหอมๆเพลินๆนะครับได้รสชาติความหอมจากตัวเนื้อเค้กแล้วก็ความหวานละมุนของซอสมะพร้าวอ่อนครับ อร่อยมากแนะนำเลยครับให้เราคอยหมั่นคนส่วนผสมไปเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าตัวซอสเขาจะมีในส่วนของแป้งกวนไส้มันจะทำให้ตัวซอสเขาหนืดข้นขึ้นมาครับถ้าเกิดเราไม่คนเลยเดี๋ยวมันจะติดก้นภาชนะทำให้ไหม้ได้นะคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับและสำหรับน้ำตาลพราวครับเขาจะเป็นผู้ผลิตน้ำตาลที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกเพอร์โทล่ารายแรกของประเทศไทยเลยครับจากกระบวนการผลิตแบบ Zero Waste หรือว่าของเสียเป็นศูนย์นะครับเพื่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมเรียกว่าเราได้ใช้ทั้งน้ำตาลที่คุณภาพดีแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับเนี่ยครับพอส่วนผสมเขาเริ่มร้อนเดือดขึ้นมาเขาจะข้นหนืดขึ้นมาอย่างนี้ครับอย่าลืมคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆด้วยนะครับ นี้เราอย่าเพิ่งรีบใส่มะพร้าวลงไปนะครับเรารอให้ส่วนผสมนี้เขาเดือดแล้วก็แป้งสุกดีก่อนนะครับ คนต่อไปอีกสักครู่ครับ จะได้ความข้นประมาณนี้เลย นี่ครับพอสังเกตว่าซอสเราเริ่มเดือดขึ้นมาปุดๆนี้แปลว่าใช้ได้แล้วครับแป้งก็จะสุกดีแล้วนะก็ให้เราใส่เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องปิดไฟนะครับใส่ลงไปเลย นี่จะเป็นเทคนิคครับจะทำให้ซอสมะพร้าวของเราสามารถเก็บได้นานยิ่งขึ้นครับให้เรานำเนื้อมะพร้าวมาใส่ตอนที่ซอสยังร้อนจัดนี่ครับ คนต่ออีกครู่เดียวครับ ให้เขากระจายแล้วก็โดนความร้อนให้ทั่วกันครับเสร็จแล้วปิดเตาได้เลยครับวิธีนี้ครับจะทำให้เนื้อมะพร้าวเขาสุกขึ้นมาครับแล้วก็ทำให้เก็บได้นานครับแต่ถ้าเกิดเรากวนตัวมะพร้าวร้อนมากเกินไปก็จะทำให้มะพร้าวสีคล้ำได้นะครับต้องระวังนะแล้วก็ตามด้วยเนยสดรสเค็มครับ เนยสดรสเค็มนี่ก็จะมาช่วยเพิ่มความหอมมันเข้มข้นให้กับซอสมะพร้าวของเรามากยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วก็ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับ ซอสมะพร้าวอ่อนเราหอมสุดๆเลยครับตอนนี้ หอมน่ารับประทานมาก พอเนยละลายเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซอสมะพร้าวอ่อนครับอันนี้ให้เราพักรอให้ซอสคลายความร้อนดีก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบไปใส่ตัวเค้กนะต้องปล่อยให้เขาคลายความร้อนจนเย็นก่อนเลยครับอันนี้พักรอไว้กันนะ ตอนนี้พอเราพักเนื้อเค้กมาจนเย็นสนิทได้ที่ครับเดี๋ยวเรามาตัดใส่พิมพ์กันเลยนะครับสำหรับพิมพ์ที่ผมจะใช้วันนี้ครับผมจะใช้เป็น พิมพ์แบบนี้เลยครับเป็นกล่องรูปวงรีครับมีฝาปิดอย่างนี้นะ จะได้เห็นเนื้อเค้กสวยๆครับ สำหรับพิมพ์อย่างเงี้ยปกติแล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยมีพิมพ์เค้กที่เป็นพิมพ์รูปทรงเดียวกันขายครับผมก็ใช้วิธีการนำตัวกล่องเนี่ยครับสักหนึ่งใบนะมาตัดออกครับเพื่อทำเป็นพิมพ์นะ ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนี่ตัดนี้เลยครับ จะได้เอาไว้กดได้นะ เดี๋ยวเรามากดพิมพ์เค้กกันเลยครับ ก็เนื้อเค้กชิฟฟ่อนของเราครับ สิ ฟูนุ่มดีมากครับ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะกดเค้กครับให้เราวัดพิมพ์กับเนื้อเค้กให้เราทำมาให้ดีนะครับอย่างเงี้ย ผมวัดได้ประมาณ10ชิ้นครับก็คือแนวนี้นะ บนล่างได้2ชิ้นครับแล้วก็ด้านข้างไป5ชิ้นกะดูว่าหมุนทางไหนที่จะได้ปริมาณคุ้มค่าที่สุดครับเราค่อยตัดนะจะได้ไม่เสียเปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ครับวิธีการตัดก็ง่ายๆครับเอาด้านที่เราเจาะเนี่ยครับลงครอบเลย ลิงให้ดีครับแล้วก็กดลงไปตรงๆเลยครับเพราะว่าตัวพลาสติกเขาบางแล้วก็มีความคมอยู่แล้วมันก็เปรียบเสมือนมีดตัดอย่างดีเลยครับเนี่ย ตัดไปให้สุดครับเสร็จแล้วเราก็จะยกขึ้นมาได้เป็นเนื้อเค้กที่เราตัดเรียบร้อยครับนี่เป็นทรงพิมพ์เรียบร้อยเลย ก็จะได้ชิ้นเค้กที่สวยงามครับนำมาใส่กับกล่องที่เราเตรียมไว้ได้พอดีครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ เห็นไหมเราก็จะได้เนื้อเค้กที่เต็มพิมพ์พอดีครับสวยงามเลย ง่ายๆเลยครับ เทคนิคนี้ครับจะนำไปทำขายก็ได้ครับหรือว่าจะทำแจกช่วงเทศกาลนี้ก็เหมาะสุดๆครับสวยงามน่ารับประทานแล้วก็รสชาติอร่อยถูกใจแน่นอนครับ ทำขายนี่ก็ขายได้ราคาเลยครับ กดพิมพ์ง่ายๆเลยครับ เราสามารถอบเนื้อเค้กครั้งเดียวปริมาณมากแล้วก็มาตัดแบ่งใส่ถ้วยอย่างเงี้ยครับง่ายๆก็จะได้เนื้อชิฟฟ่อนที่ ฟูนุ่มเต็มพิมพ์ดูสวยงามเลยครับนี่ น่าทานมาก นี่ก็ ตัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จแล้วขอลองชิมเลยครับนี่ ดูชิฟฟ่อนแล้วกันครับเนื้อฟูนุ่มเป็นฟองน้ำเลยครับ เสร็จที่เหลือนี่ก็ทานเล่นได้เลยครับนุ่มมากลองชิมดูนะ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนมีความนุ่มละลายในปากครับหอมกลิ่นใบเตยดีมากรสชาติก็กำลังดีเลยอร่อยมาก นี่เดี๋ยวเรานำไปหยอดหน้ามะพร้าวกันต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็พักหน้าซอสมะพร้าวอ่อนมาจนเย็นสนิทแล้วครับเราจะได้เป็นอย่างนี้เลยครับนี่ความข้นหนืดประมาณนี้นะ กำลังดีเลยครับหอมมาก เสร็จแล้วให้เรานำมาราดใส่ลงบนเค้กที่เราเตรียมมาได้เลยนะครับก็ตักหยอดราดลงไปได้เลยครับ ซอสมะพร้าวแบบ ข้นๆหอมๆครับ สูตรนี้ทานได้ไม่เบื่อเลยครับเพราะว่ารสชาติกำลังหอมหวานละมุนกำลังดีเลยครับไม่หวานเกินไปนะ ก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็นเค้กมะพร้าวทั้งหมด10ถ้วยครับสำหรับสูตรนี้นะเสร็จแล้วให้เราปิดฝาได้เลยนะครับฝาที่เขาให้มาในแพ็กเกจ ปิดเสร็จแล้วก็จะได้เค้กมะพร้าวที่หน้าตาสวยงามครับพร้อมนำไปให้เป็นของขวัญวันเทศกาลต่างๆได้เลยครับหรือใครจะทำกินทำแจกเพื่อนหรือว่าจะทำขายก็สูตรนี้ทำขายดีแน่นอนครับปิดให้เรียบร้อยหมดเลยนะ หรืออย่างถ้าเกิดเราก็ต้องการทำแจกช่วงเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสเนี่ยครับผมก็จะผูกโบเข้าไปเล็กๆนี่ครับแค่นี้ก็จะทำให้ดูสวยงามน่ารับประทานน่าเป็นของขวัญมากยิ่งขึ้นเลยครับนี่ ง่ายๆเลยครับสวยงามมากสิ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลยครับ เค้กชิฟฟ่อนนุ่มๆซอสมะพร้าวหอมหวานมันครับ น่าทานมากลองชิมดูนะครับ สิ เค้กนุ่มๆซอสฉ่ำๆเลยครับชิมดูนะ เนื้อเค้กชิฟฟ่อนแบบฟูนุ่มแล้วก็ซอสมะพร้าวนี่หอมหวานมันลงตัวเข้ากันสุดๆเลยครับอร่อยมาก ลองชิมอีกคำนะครับ สิ เค้กนุ่มๆเลยครับชิมดูนะ สุดยอดเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้จะทำกินก็ดีทำแจกก็ได้หรือว่าจะทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ